จักรยานยนต์มาจอดในสวนแล้วก็ปีนอยู่
เอาล่ะสวัสดีทุกคนนะครับ
เอาบันไดทางอยู่เนี่ย
เอ่อ เมื่อกี้เกมผมมันดันหลุดพอดีนะครับ ผมก็เลยต้องมาตัดตอนนี้นะครับ ซึ่งมาวันนี้ผมจะมา เอ่อ ซื้อ ซึ่งวันนี้เป้าหมายผมจะซื้อเรือราคาสามล้านให้ได้นะครับ มาเราไปเริ่มกันเลย สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วแล้วชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เอาให้ทำไมเรือไม่เดิน
ด้วยนะ คือคุณเป้บอกว่าไปสองเดือนก่อน ผู้ชายคนนี้มาขอใบมะกรูดกับลูกมะกรูดโดยบอกว่าจะไปให้แม่
กดไลค์กดแชร์ กด subscribe
เพื่อให้แม่เนี่ยเอาไปประกอบอาหารนะฮะ โดยใบมะกรูดเนี่ยต้องประกอบอาหารส่วนลูกมะกรูดก็บอกว่าจะให้แม่เนี่ยเอาไปสะสม เธอก็เออเอาไปใส่ให้แม่ก็เลยให้ไปนะครับ
โอ้โหปิง
จากนั้นฮะคนคนนี้นี่นะมาขอเป็นประจำเลยนะสองสามวันเนี่ยมาทีหนึ่งนะครับ
โอ้โห
คือมันก็บ่อยมากอ่ะ
โอเคครับ
ในตลอดสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมาบ่อยแล้วนะมาขอนะครับ
เอาล่ะครับสำ
ก็เลยต้องเชื่อแล้วว่าเนี่ยเอาไปให้แม่อย่างที่บอกนะฮะน่าจะ
สำหรับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ กดเลยกดเลย เอาล่ะครับ มาครับ มาจะมา
ปรากฏไอ้พ่อหนุ่มคนนี้
มาเดินทางเลยครับนี่คือเรือลำใหม่นะครับ
ไม่ อะไรทั้งสิ้น
นี้นะครับ
เจอตำรวจด้วยนะเดี๋ยว มือถือก็มาคุยเรื่องเลยนะ
บางจุดผมอาจจะตัดเป็นช่วงๆนะครับ
พอบอกว่าขอดูบัตรประชาชนหน่อยบอกไม่ได้พกมานะฮะ สุดท้ายเนี่ยตำรวจบอกจะเอายังไง
โต๊ะ
ถ้าจะเอาเรื่องก็เดี๋ยวไปแจ้งความที่โรงพักนะ จริงๆเพื่อนบอกว่าเนี่ย ไม่ได้อยากจะเอาเรื่องหรอก แต่ว่าอยากให้ตำรวจเอาตัวไปแล้วก็เตือนไปให้เขา
โอเคครับ ผม อาจจะมีเสียงอย่างอื่นแทรกเข้ามานะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ลูกมะกรูดเนี่ยนะไป ที่โรงพัก ส่งตัวตำรวจเลยนะ จริงจริงๆเนี่ยตอนนี้ไม่ได้ไปแจ้งตำรวจ คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้ากรณีของกรณีศักดิ์หญิงไทยกับลูกนะครับช่วงเช้าก็มาถึง โซเชียล
โอ้ยเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกเบรกเบรกเลี้ยวดิเลี้ยวเลี้ยวสิ
ตัวโดยภาคยูทูบก็ออกมาปฏิเสธนะฮะ อันนี้ล่าสุดก็บอกว่าเนี่ย มีทางเพจพี่เกียงเนี่ยก็เอาคลิปมาโพสต์แฉอีกนะครับ นี่นะครับ
เอ้ามันเป็นไงวะ
อันนี้เนี่ยเป็นคลิป
เอ้าปิงโอ้โห
ที่นะพูดประมาณว่าเนี่ยจะเอาตังค์
จะหยุดปิงอีกนานไหมเนี่ย
พูดว่าเอาตังค์โจร คนดีกับโจรตังค์อยู่กับใคร
เอาละครับผมขอตัด โอเคครับกลับมาครับเมื่อกี้ไปหาวิธีการออกเซิร์ฟมาเมื่อกี้นะครับอยู่ดีมันเด้งหลุดเฉยเลยนะครับเมื่อกี้ เอาละครับมาต่อกันเลยนะครับ นี่ปิงเยอะจริงๆ
หรือว่าพี่เขา หนูไม่เคยบอกไม่เคยออกจากปากหนูเลยว่า
หนึ่งแสนนี้โคตรคุ้มเลยนะครับ
จริงๆค่ะพี่
ซึ่งคลิปนี้เนี่ย โอ้ยอะไรอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบในความตั้งใจของพี่ด้วย มันในความตั้งใจตอนนั้นก็คือหนูคิดว่าโอเคพี่เราทำงานแต่มันกลายเป็นว่าไฟมันไหม้แล้วมันก็กระจายโดยที่แบบฟังแล้วมันไม่โอเคพี่ว่าพี่ควรที่จะสบายใจที่สุดแล้วค่ะสำหรับ ก็คือมีคู่จิ้น
นี่นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ โดยกระเตงวันนี้ก็ยังยืนยันนะบอกว่าเนี่ยคือ
เอานะครับ
ยอมรับว่ารู้จักกับพอมาสามสิบปีแต่ไม่ได้สนิทนะ
เสียงแทรกเข้ามานะครับต้องขออภัยขอโทษกราบขอโทษนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าเนี่ย ผมไม่ได้ อยากให้จริงนะแต่เป็นเงิน ที่ เรียกใช้ของทางผู้เสียหายซึ่งมี
สำหรับใครที่รำคาญเสียงแทรกเข้ามาครับ ขออภัยด้วยนะครับ
ที่ สามจุดแปดแปดล้าน มีการ
โอเคนะครับ
ของ
อือ
ส่วนใน
เอาล่ะมาดูข้างโอ้
ส่งให้หรือเปล่านะครับ
มีอะไรคุ้มไหม
คลิปเสียง
มีอะไรคุ้มบ้างไหม ทรงแสง
ชี้แจง ขอโทษสื่อมวลชนทุกคน ยืนยันว่าที่พูดนั้นไม่ใช่การโจมตีนักข่าวแต่พูดว่าหากทำให้เป็นประเด็นข่าวต้องมีการเตรียมตัวการในการทำป้ายซึ่งเป็นการ
เอาล่ะ ผมคิดว่า
นี่นะครับ
อันเนี้ยผมบอกเลยว่าผมจะไม่เข้าไปแล้วนะ
แล้วก็ นักข่าวก็ถามว่าจะมีการแนะนำให้บอสพอเนี่ยไปฟ้องพวกบรรดาเพจที่เขาออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ตั้งแต่ต้น
อืม
โดยแนะนำว่า
เพราะฉะนั้น
เสียหาย หรือว่า
แต่ผมอยากเอาอ่ะ
และแค่ไปยื่นให้ทางตำรวจไซเบอร์ช่วยดำเนินการซึ่งเธอบอกว่าสถานการณ์นี้เบื้องต้น
ไอ้ที่ผมไปเล่นเกมไอ้ YouTube Live ดีกว่า
ไม่ได้อ้างว่าสนิทกับผู้ใหญ่ในตำรวจไซเบอร์อะไร
เดี๋ยว
นะ นี่
พรุ่งนี้เดี๋ยวผมค่อยมาเล่นต่อนะกันนะครับ
เรื่องทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยวันนี้ก็สรุปโดยหลักแล้วเนี่ย ก็คือปฏิเสธ
เอาละครับ ผมออกจากแบบแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมา YouTube ไลฟ์แล้วนะครับ มา ซึ่งวันนี้ผมจะมา
ตรวจนะครับ
เอ่อ อะไรดีวะ อ่า ผมจะมาถ่าย YouTube นะครับ โอ้โห ลืมอีก
สองชั่วโมงตำรวจสอบสวนกลางนะ
อันนี้เป็น part ที่สี่กันนะครับ ส่วนไอ ส่วนไอชิปปิ้งอันนั้นผมค่อยเล่นพรุ่งนี้กันละกันครับ
สอบสวนกลางนะครับ
เปลี่ยนแผนละกันครับ
ตอนนี้ก็รวมแล้วของกลางที่เป็น
มาผมจะเล่นกันเลย อู้เกมยอดฮิตด้วย อ่า เล่นเลย โอเคครับมามันจะจบจบจบ เดี๋ยวผมตัดไปนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรมากนะครับ ที่ผมตัดช่วงนี้ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ อ่า ซึ่ง ผมอาจจะคิดว่า ผม ตอนนี้ผมมี สิบสอง ทีแล้ว ซึ่งผมเห็นคนคนนั้นนะครับ คิว เอ เลยนะครับ ซึ่งแบบ คือยอดวิวโคตรเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนผมมียอดวิว ยี่สิบ ทีเลยนะครับ โอเคนะครับ เอ่อ เมื่อกี้ผมไปฆ่าบอสมานะครับ ผมตายนะครับ ผมเสียดายมาก โอ้โหเกือบแล้ว ผมเซ็งเลย เอาละครับ คลิปนี้ ก็ต้องขอไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ part สี่แล้ว สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะ กดเลยกดเลย เอาละครับ อ่า เดี๋ยวผมมาปิดคลิป เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมมาปิดคลิปนี้นะครับนี่คือว่าคลิปนี้ยังไม่จบ